วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์หัวใจตติยภูมิระดับหนึ่งของประเทศ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พันธกิจ ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งเน้นการรักษาพยาบาล บริการวิชาการ สร้างงานวิจัย ฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญและบุคลากร ด้านโรคหัวใจและหลอดเลือด และสนับสนุนการเรียนการสอนของนักศึกษาในสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ปรัชญา ปฏิบัติภารกิจโดยยึดมั่นในหลักพระเมตตา และน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของวงการสาธารณสุขไทย เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในอันดับต้นๆ ถ้าเกิดขึ้นกับหัวหน้าครอบครัว หรือผู้ที่อยู่ในวัยสร้างสรรค์หรือวัยทำงานแล้ว จะส่งผลกระทบต่อครอบครัว สังคม และประเทศชาติ เพราะหากอาการยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิต ผู้ป่วยก็ยังต้องตกเป็นภาระของสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นทางอาจารย์นายแพทย์โรคหัวใจ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และผู้เกี่ยวข้อง ได้เล็งเห็นมหันตภัยร้ายของโรคหัวใจ และหลอดเลือด ซึ่งหากไม่มีการดำเนินการแก้ไข จะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆ รองศาสตราจารย์นายแพทย์นพดลทองโสภิต ซึ่งดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นในสมัยนั้น จึงได้ร่วมกับคณะแพทย์ดำเนินการจัดตั้งโครงการศูนย์โรคหัวใจขึ้น โดยได้ขอพระราชทานอัญเชิญพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ มาเป็นชื่อสถาบันแห่งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สถาบัน ซึ่งพระองค์ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระนามสถาบันแห่งนี้ว่า ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Queen Sirikit Heart Center of the North East เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบสี่ ซึ่งกล่าวได้ว่า ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นศูนย์โรคหัวใจระดับภูมิภาคแห่งแรกของประเทศไทย โดยจัดตั้งขึ้นตามประกาศพระราชกฤษฎีกา เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีลักษณะเป็นโรงพยาบาลขนาด สองร้อย เตียง ทั้งนี้การก่อสร้างได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์สองประการคือ หนึ่ง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา สอง เพื่อใช้เป็นศูนย์ป้องกัน บำบัด รักษา ตลอดจนเป็นศูนย์สำหรับการศึกษาวิจัยโรคหัวใจและหลอดเลือดให้กับประชาชน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภูมิภาคอินโดจีน โดยเมื่อเริ่มการก่อสร้างอาคารศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการวางศิลาฤกษ์อาคาร เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่เนื่องจากมีปัญหาในการก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ ผู้บริหารศูนย์หัวใจสิริกิติ์ชุดแรก ซึ่งมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ เป็นผู้อำนวยการ ได้รวบรวมเงินบริจาคจากประชาชนจำนวน สาม ล้านบาท สร้างอาคารชั่วคราว ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ ใกล้พื้นที่ก่อสร้างอาคารศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อบริการผู้ป่วยที่มารับการตรวจโรคหัวใจและหลอดเลือด เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ได้เริ่มขยายการให้บริการที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองของอาคารที่ทำการก่อสร้าง และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ไปเช่าพื้นที่ชั้นสามของโรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ เพื่อทำการผ่าตัดหัวใจชนิดเปิดเป็นครั้งแรกของศูนย์หัวใจสิริกิติ์ ซึ่งได้ถือเอาฤกษ์ของวันสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น ครบรอบ สี่สิบ ปี เป็นวันผ่าตัดหัวใจ จนกระทั่งการก่อสร้างอาคารแล้วเสร็จสมบูรณ์ เมื่อเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ให้การบริการทางวิชาการแก่สังคมที่หลากหลาย อาทิ การตรวจรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างครบวงจร โดยบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในระดับสากล และเป็นโรงพยาบาลในระดับตติยภูมิชั้นสูง เกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือด การวิจัย การออกหน่วยคลินิกโรคหัวใจสัญจร การดำเนินการด้านเครือข่ายเพื่อดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดแบบครบวงจร ซึ่งในปีนี้ยังได้รับรางวัลหน่วยบริการดีเด่นติดดาว จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติงานสำหรับนักศึกษาสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ และบุคลากรทางการแพทย์ได้เข้าศึกษาดูงาน รวมถึงการจัดประชุมวิชาการเทิดพระเกียรติประจำปี และยังได้นำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการให้บริการ สร้างเครือข่าย สานสายใยเพื่อสุขภาพหัวใจดี โดยการรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาล ด้วยการให้ความรู้ในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงโรคอื่นๆ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ รางวัลผลการดำเนินงานโครงการต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมมิตรภาพบำบัดศูนย์หัวใจสิริกิติ์ และรางวัลระดับดีจากสมาคมพยาบาลโรคหัวใจและทรวงอกแห่งประเทศไทย และในด้านของการประกันคุณภาพของการให้บริการ ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ได้จัดตั้งสำนักงานพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลขึ้น โดยกำหนดนโยบาย สนับสนุน ส่งเสริม ช่วยเหลือ และติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานของทุกฝ่าย ตามมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับบริการที่ถูกต้อง รวดเร็ว ปลอดภัย และมีความพึงพอใจ ซึ่งในปีนี้ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ผ่านการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลขั้นที่หนึ่ง จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล เมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา และผ่านการรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ขั้นที่สอง ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปัจจุบันได้เตรียมความพร้อม เพื่อรับการตรวจประเมินคุณภาพโรงพยาบาล ของสถาบันรับรองคุณภาพโรงพยาบาล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยภารกิจและปณิธานที่ตั้งมั่น นำมาซึ่งความตั้งใจของบุคลากรทุกคนที่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน เพื่อทำให้ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแห่งนี้ เป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ และเป็นสถานที่สำหรับการวิจัยโรคหัวใจและหลอดเลือด เพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้และวิวัฒนาการใหม่ๆ ในการใช้ช่วยเหลือ บำบัด รักษา ผู้ป่วยให้หลุดพ้นความทุกข์ทรมานจากโรคหัวใจและหลอดเลือด ที่ส่วนใหญ่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนองในน้ำพระราชหฤทัยขององค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ และเพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดียิ่งขึ้นจากที่เป็นอยู่